ต่อสทีครับลงสู่สนาม ทางด้านของ และทางด้านซ้ายครับหมายเลข26ครับณัฐพรคำพีระคู่แดนกลางเสรวิจาพุทธศิลป์ครับพยาวคนคนหนึ่งครับเริ่มเกมการแข่งขัน ทางเสื้อสีน้ำเงินนะครับก็เป็น BRU บุรี ฮาลีลองยกเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้บอลตกเข้าทางด้านซ้าย ล็อกกลับคืนมาลงแปยิงหายไปเลยครับเอาแล้วครับมาแล้วครับประตูแรกของ BGC บัณฑิตเอเชียครับ จากการประตูของเมสซี่แคทครับ โอ้บอลต่อมานี่กัญญาณัทนะครับเก็บได้ก่อนนะครับแล้ว เห็นทางด้านของ กุลิศลาครับนี่ครับ กัญญาณัท ตำแหน่ง อรพินลุยขึ้นเองหรือเปล่าแล้วให้ตรงนี้ครับมาที่ว่างขวัญจิลาครับฉีกมาแล้วลูกนี้กิติยาเปิดไปถึงเสาสองมงเรียบร้อยครับโอ้โห ประตูที่2ครับมาแล้วครับ หมายเลข9ครับเป็นกัญญาณัทครับ โอ้โหเอาแล้วครับประตูที่2ครับเป็นคู่หน้าของพวกเขาเลยยิงคนละประตูไปแล้วนะครับ ประตูแรกนี่เป็น กุลิศลาครับและประตูที่2เป็นขอคืนกลับมาครับทางในเล่นการสั้นๆอรพิน เห็นแน่นแล้วก็ขยับเปลี่ยนครับแล้วจะปล่อยหลอกยังช่วยกันได้ดีแล้วเมปริยาครับ เมปริยาฝากมาให้เพื่อน พอได้บอลแล้วก็ถึงตัวตลอดเลยครับทางด้าน BGC ประเดเชียแล้วยิงไกล ได้ลุ้นเหมือนกันครับแต่ลูกนี้ข้ามคานครับเมสซี่แคทครับนี่ครับหนีมาได้2แล้วครับแล้วเท้าขวาครับยิงลูกนี้แล้วบอลมันลอยแล้วมุด กิติยาครับจะเปิดยังไงครับเปิดสูงๆขึ้นมาแล้วเอาแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหโอนโกหรือเปล่าครับแม่แต่ดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับกล้องซูมมาที่หมายเลข8ครับเมปริยาครับ จังหวะนี้ตั้งเข่าจะสกัดนะครับแต่ผิดเหลี่ยมนะครับไปเข้าประตูตัวเองครับ ขยับหนีมาเป็น3-0แล้วดูตรงนี้ครับจากลูกคอร์เนอร์ครับนี่ เปิดมาทางด้านซ้ายครับ คือหลังกลับมาอีกทีหนึ่งสากิเห็นแล้วครับเปิดอีกทีเอ้าบอลตกมาเข้าทางแล้วยิงหายเลยครับโอ้โห มาแล้วครับประตูที่4ครับมิสซี่แคทครับยิงประตูที่4ให้กับทีมและประตูที่2ให้กับตัวเองครับในเกมนี้ สัญญาณนกหวีดไม่มีครับเล่นเองแล้วพลิกมาครับอภิชยาแล้วหลุดไปแล้วครับเอาแล้วครับทางด้านซ้ายเป็นทางด้านของชนิดา ลูกนี้หลุดไปผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีครับโอ้โห ฮารีลองครับตามเข้ามาจะแก้ตัวครับแต่เป็นชนิดดาครับแต่ออกขวานิดนึงครับแล้วลูกนี้ก็โดนกระแทกลงไปไม่เกี่ยวกับบอลเลยครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับหมายเลข5ของ BGC BGC เอาแล้วครับเป็น ทิชานันครับในเกมนี้ไม่ค่อยได้เซฟครับแต่ตรงนี้ครับเป็นจุดโทษครับ และขวัญชนกบุตรงามครับรับหน้าที่เป็นผู้สังหาร วิ่งเข้าไปแล้วแปลูกนี้ครับโอ้โหไปทางขวามือของ ทิชานันครับเป็นประตูตีไข่แตกให้พวกเขาครับไล่ขึ้นมาเป็น1-4ครับ จากการดูของหมายเลข19ขวัญชนกบุตรงาม พุ่งไปถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าไม่ถึงครับยิงดีเหลือเกินครับแม่เบียดเสาเข้าไปเลยครับในดูอีกทีครับ ยิงเข้ามาแล้ว แล้วก็เติมเกมมาถึงครึ่งสนามแล้วครับทางด้านของพรพิรุณ ไปที่วางซากิอัดแบ็คเข้ามายิงลูกนี้แม่ติดปลายเท้าเอาแล้วบอลมันตกยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาจนได้ครับ จากทางด้านของหมายเลข9กัญญนัทเชษฐบุตรครับ ทางด้านของกัญญนัทยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ เรายิงจังหวะเผาขนอีกแล้วครับธนพรเนี่ยไม่ไหวครับจังหวะนี้ นี่ครับยิงไปแล้ว สกัดได้ครับแล้วกลายเป็นไป เข้าเหลี่ยมทางบอลให้กับทางด้านของกัญญนัทครับ ธนพรออก หลังมาแล้วได้หันหน้ามาหาเพื่อนแล้วทางด้านของมาลินมาลินจากขวามาทางด้านซ้ายครับโดนลุมสองครับมาลิน ไม่ไหวครับแต่ว่าซากิได้เปิดครับแล้วบอลเกี่ยวได้ยกมาลูกนี้ยิงหายไปเลยครับโอ้โห มาแล้วครับณัฐวดีครับหมายเลข12ครับประตูโอ้โห ซากิครับเปิดเข้าไปนะครับจังหวะนี้บอลมันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับจังหวะที่มาลินเนี่ยล้มลงไปครับ
แล้วก็
ก็เข้ามาแสดงความยินดีครับ
ผู้เล่นหมายเลข
นี่ครับเปิดเข้าไปแล้วบอลมันตกนะครับหนึ่งจังหวะแล้ว โชคดีที่ แล้วผู้ตัดสินครับ พะเยาควรกระหนึ่งเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับผลการแข่งขันปรากฏว่า BGC บัณฑิตเอเชียเปิดบ้านเอาชนะ
มาเยือน นครสวรรค์ FC